รถโรงเรียนที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้มารับเด็กแต่มารับสุนัขไปโรงเรียน ทันทีที่รถมาถึงมันจะรีบขึ้นทันที พวกมันตั้งตารอเวลานี้ทุกวัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเพราะอะไรมันถึงต้องรีบไปโรงเรียนขนาดนั้น จากที่เห็นความตื่นเต้นของน้องหมาทุกตัว มันน่าจะชอบโรงเรียนนี้มากครับพอน้องขึ้นรถปุ๊บพวกมันจะหาที่นั่งของตัวเองทันที แล้วครูก็จะคาดเข็มขัดให้ เห็นน้องหมาทักทายกันด้วยน่ารักมากเลย พอน้องๆขึ้นรถบัสครบแล้วครูจะเรียกชื่อและให้ขนมทีละตัวเป็นรางวัลที่ให้ความร่วมมือที่ดีครับโปรแกรมของโรงเรียนนี้มีความหลากหลายพอถึงโรงเรียนน้องหมาก็จะพากันเข้าแถวจนครบทุกตัว และแล้วเวลาที่พวกมันรอคอยก็มาถึงน้องๆแต่ละตัวพากันพุ่งเข้าสระว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน แต่ก็มีสุนัขบางตัวที่ไม่ชอบว่ายน้ำครับซึ่งทางโรงเรียนก็มีจัดสนามและสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดน้องหมาจะได้เรียนรู้วิธีทำตัวยังไงให้เจ้านายของพวกมันไม่เดือดร้อนพอตกเที่ยงหลังจากที่ทานอาหารเสร็จน้องๆก็จะขึ้นรถบัสเพื่อไปเล่นในสวนต่อครับทำให้น้องหมาได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และทำให้อารมณ์ดีตลอดทั้งวัน พอจบวันก็พาน้องๆไปส่งที่บ้านเหมือนเดิมน่ารักมากๆ ถ้าเพื่อนๆมีน้องหมาจะพาไปโรงเรียนแบบนี้ไหมครับคอมเมนต์กันมาเลย